มีมีปลูกป่าผมให้อาหารลิงแล้วก็มีปลูกหอยแครงนะ
ซีเจโดนโคลนดูดไปแล้วนะครับ เดี๋ยว
ตัวหนักสุดลุกด้วยนะ
อ้าวแค่นี้เองเหรอ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง gino_chayanin เหมือนเดิมนะก็วันนี้ผมเราจะมาทำคลิปปลูกป่าชายเลนนะครับผมหลังจากเมื่อวานสอบวันสุดท้ายวันนี้ก็มาลุยโคลนกันเลยนะครับผมก็นี่ ตื่นเช้ากันมาเลยนั่งรถตู้กันมาก็นี่เราได้มาเบิกถุงเท้าใหม่กันถุงเท้าลุยโคลนนะครับผมของผมก็ยังโก้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันตรงนู้นนะผมว่าเป็นยังไงกิจกรรมมีอะไรบ้างก็จะมีมีปลูกป่าผมให้อาหารลิงแล้วก็มีปลูกหอยแครงนะ ปลูกหอยแครงหยอกไปเก็บหอยแครงครับผมก็จะมีเล่นสไลด์โคลนนะฮะก็เดี๋ยวจะไถไถไถกันนะครับผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงกันนะ
โอ้โหถ้าเมกามานะ
ถ้าเมกามานะจับโคลนยัดปากแล้วมีเรื่องกันอยู่ใน Open Chat นะผมก็ตอนนี้ผมมี Open Chat กับ Discord แล้วนะก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างสำหรับคลิปนี้นะผมคลิปก่อนผมก็ลืมแปะไว้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้จะแปะไว้ให้นะก็เข้าเข้ากันมาเยอะนะครับผมสามารถเข้ามาคุยกับผมได้นะก็เดี๋ยวบรรยากาศที่เราจะนั่งเรือไปครับผมจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปรอดูกันเลยครับผมตอนที่เราจะไปผมเรามีอุปกรณ์เตรียมพร้อมอะไรบ้างครับผมก็จะมีนี่เลย
โกโปร
GoPro แน่ๆแล้วหนึ่งเราจะไม่ใส่ไมค์ไม่ใส่ไอตัวอะแดปเตอร์แต่ก่อนแล้วเพราะว่าวันนี้จะเอามันไปลุยนะครับผมปิดฟงปิดฝาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวอาจจะติดแบตไปเพิ่มนี่ถุงเท้าเขาให้ซื้อมาคู่คู่ละห้าสิบบาท
ไม่รู้สึกแตกต่าง
ตรงนี้ครับผมซื้อได้เลยเป็นถุงเท้าแบบใส่ลุยโคลนเลยอย่างดีเพื่อผมชอบอ่ะอยากไปหาซื้อมาอีกเนี่ยซื้อติดกับไปใส่ไอ้นี่เชียร์สแตนถ้าถ้ามีขึ้นนะไป ดูกันเลยแล้วกันไปนั่งเรือผมก็สำหรับใครที่อยากจะมาทำกิจกรรมดีๆแบบธรรมชาติแล้วก็ป่าชายเลนนะผมก็มาที่นี่ได้เลยก็ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนนะผมคลองโคนนะก็ที่จังหวัดสมุทรสงครามก็ไปเดี๋ยวเรารอขึ้นเรือตรงนู้นเลยก่อนจะไปผมเราต้องไปใส่เสื้อชูชีพนะครับผม
ถ้าไม่ใส่จะตกน้ำ
ถ้าถ้าไม่ใส่มันก็จะไม่ได้ชูมันก็จะจมนะครับผม
มามา
Oh, let me up with a bright smile on now.
ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้อาหารลิงและยิงอยู่นู้นนะ ก็ เดี๋ยวเราเตรียม เดี๋ยวเราเขาออกมาเราก็จะเตรียมเอาดีเข้าไปให้อาหารลิงครับผมจะอยู่ในคลองนู้น เดี๋ยวรอ รอทีเดียว
เฮ้ยปลาหัวไหม เฮ้ยขออันนึง ขออันนึง โอ้ยข้างหลังมันเอาไปแล้วไม่มาแล้วแหม ซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาพวกมึงอะพวกมึงอะ
กัดตัว อยากเข้ามาอีเวน
มาแล้ว
เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว โอ้ย
ไปตีนเฮ้ย
เฮ้ย
ไป
โอ
โยนไปเลยโยนไปเล้ย
มาแล้วกูกลัวด้วย
หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอากู
หัวแม่งยังหมี
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วครับลูกพี่
ไม่เอาอย่าไอ้เหี้ยกลัว
ทีนี้มาตีกันบนเรือด้วยข้างหลังผม นี่นี่ติดเรือไปด้วยติดเรือไปด้วยคนนี้
มาทำอะไรวะ แม่อย่าอย่าอย่า มึงไปดิวะ
ลงเลยค่ะลง
ถึงถึง ถึงสถานีแล้วไอ้น้อง
นี่ลิง เอาอ่ะติดเรือไปด้วยติดเรือไปด้วยคนนี้
ไอ้จูเนียร์มึงจัดการดิ
ลงไม่ได้
เออไปสักที
ลงไม่ได้ไอ้เจ้าเวฟเออยอด เอ้ยจะลงตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วผมก็ นุ่มนิ่มดีนะป่าดิเป็นอะไรที่แบบชุ่มชื้น
ก็ก็ขาหายไปข้างนึงนะ
นี่เพื่อเพื่อ
ขาขาหายไปสองข้างนะ
เพื่อเพื่อผมมาจมเลย จมโคลน เนี่ยผม เดี๋ยวเราจะทำการปลูกต้นไม้ผมที่ปลูกง่ายๆเลย เห็นรอยเท้าที่เราทำไปไหมครับ ทิ่มลงไปครับผม เอาไปลึกๆเลย เนี่ยให้มันลึกๆอย่างนี้แหละลึกดี
ตอนนี้แม่งโบเลยอ่ะ
เฮ้ยผมใกล้จมลงไปแล้ว
โบ
เนี่ยแหละลึกมาก
มึงยังไม่บอก
ใส่ไว้นี่ครับผม ปักลงไปคาไว้ครับผม
ถามหน่อยสิแล้วไอ้พวกรูๆอย่างนี้
แล้วก็
<laughs> จะทำยังไง
ไม่อยากให้มือเลยก็อย่างนี้ครับ
แต่ว่าแต่ก็มันเดี๋ยวมันหน้า
กบให้แน่นๆนะ เกลี่ยให้ดีๆ นี่ Amazing
ไปเดินกลับ
ไปเรียบร้อยครับผมต้นไม้ผมสวยงาม
ฝากด้วย
ตอนนี้ ซี เจ โดนโคลนดูดไปแล้วนะครับเดี๋ยว
ใจเย็น นั่นเนี่ยกูว่า
ล้างเท้าก่อนเข้าเรือครับผม เป็นไงบ้างครับผมบรรยากาศ บนเรือ ผู้โดยสารผู้โดยสาร ผู้โดยสารหน้าใหม่ โดนแล้วโดนเล่นแน่ นี่ก็ออกมาจากที่ ปลูกป่าแล้วตอนนี้มาอยู่กลาง ปลูกป่าตรงนู้น ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาทำอะไรอะเฮ้ยมาเล่นน้ำเออ
ลงไปเลยลงไปเลย และสองตัวหนักสุดลุกด้วยนะเฮ้ย
อ้าวแค่นี้เองเหรอ
เอาน้ำเมื่อกี้เหรอ โคนเต็มเลยเร็วลงไป เลยเร็วลงไป
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ลงมาที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว
ลงไหม
เฮ้ยเราไปลากสกีกันเถอะ
เออปวดเยี่ยวดิเยี่ยวน้ำเลย
ยังไม่ล่วงอีก
ตกหน่อยดิตกหน่อยมันจะได้ขำๆเลยไง พี่โน่ต่อเลย
นี่ดู ตอนนี้ ลงแบบอย่างเท่อะคือน้องๆ มามามา ไอ้ซาโน
ไปไม่ถึงไหนเลย
ไปไม่ถึงฝันทัศน
ไอ้พี่อัม เฮ้ยมาลาซันกลับมาก่อน
ไอ้ซันก็ ครับผม โอ้ยเดี๋ยวตาที่ผมจะนอนไปนะครับ ทำเชือกไม่มีอะไรหรอก น้ำสี อ่า นี่ผมเห็นคุณอยู่ สบายบอกเลย มาอย่างเงี้ยสบาย นี่เลยมาแล้ว นาว แย่ผมสุดยอดบอกเลย ไปทีละคน ไปสองคนไม่ได้ ไปเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปตรงนู้นก่อน
ไงครับ
ได้แผลเรียบร้อยครับ ใช่
ตกลงคุณนอนเล่นใช่ไหม
เอ้ยไหลไหล
ผมเจอเปลือกหอยครับ โอ้ยมึงก็หยิบมันก็ขึ้นมาดิ เดี๋ยวโง่มาหอยกันแป๊บนึง ให้ผมได้ว่ะ
หอยแครงว่ะ
มีชีวิตหรือตายหาแล้ว
น่าจะมีชีวิตอยู่เพราะมันปิดปาก
เฮ้ย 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 เป็นหอยอันนี้นึงครับผมแล้วก็เป็นหอยหอยแครงอ่าอย่าจมไอ้ลมลม เนี่ยผม เอาอะไรนะเดี๋ยววางบนเรือ ปักเลยปักเลย
เอาเจอกัน
ไหน จริงจังวะเนี่ย งงตรงนั้นเลยเพื่อน อ้ามนะผมอ้าม เปลี่ยนอาชีพนั่งงมหอยดีกว่านะเพื่อนผมเนี่ย
น้อง แท็กติดใจ อะไรวะ
เมกา ตามคำสัญญาเพื่อนเดี๋ยวเป็นแชร์นี่ นี่เลยเพื่อน ของฝากมึงเดี๋ยวกูล้างให้อย่างดีเลย สิ่งนี้จะไปถึงมือนายไหมเพื่อน โอเคป่ะ ไปเก็บ แก้วหนึ่งใส่หอย
อะไร ไอ้แก้วยังไง
ใส่หอย เห็นไหม
ไอ้แก้ว
ใจเย็น โอเคให้พี่แล้วเออ เฮ้ย ลงมาอีกดิ ไปดีครับ ทีมงานคุณภาพ นี่ทีมงานคุณภาพ
ไปแล้วไอ้ที่ชนยังไม่หมดเลย
โอ้ยังไม่ตะคิวแดก
นั่งล้างนั่งล้างนั่งนั่ง โอ้มึงเอาตกลงมาทำไมเนี่ย
ครับผมตอนนี้ก็จบแล้วสำหรับกิจกรรม ปลูกป่าเข้าธรรมชาติทั้งหลายแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปกินข้าวกันกันนะครับผม มีของฝากไว้ให้เมกาแล้วเอาไปครึ่งเดียวพอเดี๋ยวมันเลอะ แค่นี้ก็น่าจะป้ายหน้าป้ายตามได้แล้วครับผม
ตอนนี้
ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตีตีครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun?